สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น Xiaomi Black Shark สอง นะครับ หรือว่า Black Shark สอง Pro นั่นเองนะครับ ลูกค้าแจ้งอาการว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยกดไม่ได้ แบตเตอรี่เสื่อมชาร์จไม่ค่อยเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเช็คสภาพเครื่องข้างใน ก็จะมีแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ หมดเร็ว ดับเองเวลาเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยๆ แล้วก็มีเครื่องร้อนนะครับ เป็นเพราะว่าซิลิโคนข้างในเนี่ยมันแห้งนะครับ ก็เติมซิลิโคนตัวใหม่ไป แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอกดไม่ได้นะครับ ล็อกหน้าจอไม่ได้ เปิดเครื่องไม่ได้ เนี่ยครับ ปุ่มตัวนี้มันเสียนะครับ ตัวชาร์จไม่เสียนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าไปทั้งแบตเตอรี่ทั้งปุ่มแล้วก็ซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวจะมาเอ่อเช็คเครื่องนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาดูที่ระบบสัมผัสก่อนนะครับ ผมจะเช็คระบบสัมผัสนะครับ ว่าเครื่องเนี่ยสามารถสัมผัสได้โดยการใช้ใช้นิ้ววาดไปทั่วหน้าจอนะครับ โอเค สามารถสัมผัสได้นะครับ ดูตรงที่หน้าจอ หน้าจอก็ไม่มี dead pixel ไม่มีเส้นไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเครื่องตอนแรกที่ส่งมาเครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับ เสียบชาร์จแบตทิ้งไว้ก็เปิดไม่ติดนะครับใช้งานได้นะครับ แล้วก็ Wi-Fi Wi-Fi ใช้งานได้ครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของที่ร้านอยู่นะครับ แล้วก็ตัวซิม อันนี้ Wi-Fi ขึ้นนะครับ ตัวซิมเป็นซิมของลูกค้านะครับ จะลองโทรดูว่าโทรได้ไหมนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการดอกจันหนึ่งสามหกบริการนี้ไม่คิดค่าโทรค่ะ กรุณาถือสายรอสักครู่
เสียงด้านบนนะครับ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้พนักงาน
เสียงดังนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ เซ็นเซอร์ตัดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็มาดูที่ปุ่ม ปุ่มลดเสียง อันนี้ปุ่มลดเสียง กดได้นะครับ เนี่ยผมค่อยๆกดทีละทีนะครับกดไป ปุ่มสั่น อ่า ปุ่มสั่น กดสั่นได้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง ที่ผมกดเพิ่มเสียงนะครับ ทีละครั้ง โอเค ได้นะครับ ล็อกหน้าจอ ครับ ล็อกหน้าจอได้สแกนนิ้ว ผมลืมเพิ่มนิ้วไว้นะครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มนิ้ว อ่า สแกนนิ้วมือ สักครู่นะครับ เพิ่มลายนิ้วมือ ปิดไว้ไม่ให้เห็นรหัสล็อกหน้าจอของลูกค้านะครับ นี่ สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ถ้าสแกนไม่ได้มันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมสแกนให้เสร็จไปเลยแล้วกันนะ จะไปลบทีหลัง อ่าโอเค สแกนนิ้วให้ดูนะครับ นี่ล็อกหน้าจอ สแกนนิ้ว อ่า สแกนนิ้วใช้งานได้นะครับ นี่ลองดูอีกทีนึงครับ โอเค ต่อไปนะครับ เช็คที่กล้อง ฮัลโหล เช็ควิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพงกล้องหลัง ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่ง สอง สาม เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้า ฮัลโหล เช็ค เช็ควิดีโอกล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็ค ฮัลโหล เช็ค เช็ควิดีโอกล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค ใช้งานได้นะครับ ฮัลโหล เช็ควิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพงกล้องหลัง ใช้งานได้ครับ ต่อไปนะครับ แอปบันทึกเสียง ไมโครโฟนด้านล่าง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็คแอปบันทึกเสียง ไมโครโฟนด้านล่าง ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ล่าง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็คแอปบันทึกเสียง ไมโครโฟนด้านล่าง ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล ฮัลโหลเช็คเช็ค
ใช้งานได้นะครับ แฟลช โปรแกรมแฟลช แฟลชก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ปุ่ม gaming อันนี้ปุ่ม gaming ด้านข้างนี่ผมลองทดลอง ใช้งานได้นะครับ gaming แล้วก็สายชาร์จนะครับ ตัวชาร์จ ชาร์จไฟเข้านะครับ ตอนนี้ผมเสียบไฟชาร์จอยู่ก็เข้าประมาณ ร้อย ร้อยสี่สิบนะครับ ชาร์จเข้า โอเคครับ เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งเครื่องนี้กลับคืนลูกค้าไป ใครที่สนใจนะครับ จะซ่อมมือถือติดต่อได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือผมลง เฟซบุ๊ก ไว้ให้แล้ว ติดต่อตามนี้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ